สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว มันจะเผามาแล้ว มาพร้อมอีพ่อหวังกับอีแม่ดูก คลิปนี้พาพี่น้องเขากินข้าวเด็ก
กินข้าวเด็ก
กินข้าวเด็ก
เพราะว่ากินข้าวแลงตั้ง 4 โมงพุ่น
กินข้าวแลงแต่ 4 โมงมาแต่พี่น้อง
ว่าจะกินในฮอดช้างจักสามตัวแล้วหิวหลาย
สามตัว อันนี้ข้าวมันไก่ผู้ใดมาให้อีแม่ชน
อันคุณกอดฟังสิล่ะ
โอ้ ไอ้ครูละกอง อันนี้ให้อีแม่ดูกกับอีพ่อหวัง
หลายๆ อันนี้ กินบ่เบิดดอก
อันนี้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ตับแซ่บแซ่บ กินนำกับบ่ทัน เพิ่นก็มีเสียงอยู่เด้ สิมากินตอนดึก
นี่มาให้นำนี่
ครับ กับบักอีกล้วย
โอ้ แต่ว่าอันข้าวมันไก่นี่เป็นของอัน เจ้าคนไผมันให้ปลุกลูกบ่ได้ข้าวมันไก่
โอ้ ปลุกลูกได้มาให้
กับอันนี้เจ้าเขาเป็นของคุณก่อน
โอ้ย ครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับ
แต่ว่า
ขนม
ตับมันเป็นของอันพี่แอด
โอ้ ของพี่แอด ขอบคุณพี่แอดมากมาย
เป็นจังได๋เนาะเนาะ
อะไรก็พอ
หมากถั่วพูแม่
จังว่าเสียดายบักถั่วพูอยู่
เอาแต่บ้านพ่อใหญ่อาทิตย์ยังกินเบิดเดียวบ่ได้กินข้าว
โอ้ ต้องถามพญาพอ แม่นแล้วบาดนี้
เออ เรากินสุดท้ายเฮา
ฮู้ต้นปลายสาเหตุว่าแม่เฮาบาดนี้ แม่นได้พญาพอ
กินบ่เบิดหรอกบักถั่วพูดอกถุงหนึ่ง ถ้ากินบ่หัน ขี้เขียวก็ขี้แมงป่อง หมากถั่วพูอยู่หั่นน่ะจัก 2 โลนี่แหละ
ข้าวฮ้อนๆ กับตับลวก ตับหมูพี่น้อง ตับลวก
ตับหมูบ่จ้ะ
แม่นครับ ตับหมูพอ พี่แอดเราลวกมาให้ ผมกินบางคำอันสองสามตอน กินแล้วผมก็ฟ้าวขึ้นไปมีเสียงพอดี ก็ได้ทำการแสดงพอดี <laughs> ผมจังกับแจ่วบองนี่นะ ครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกัน หัวหน้าแก๊งลูกสูบติดแล้วว่าซั่น หาไหมแม่ ฮะ
เห็น
บ่เห็น บ่เห็นก็บอกเป็นหยังหรอก
แล้วไป
นี่เอาไป
ไปหาเบิ่งหม่องย่างอาบน้ำไหม
ว้า ของฝากของต้อน
ข่อยหอก็นุ่งมื้อนี้
ของฝากของต้อนพี่น้องเขาเอามาให้ ไม่ยังแม่อยู่ในถุงโซนเนี่ย
บักฮุ่ง
หมากสว่าง
บักฮุ่งบักขาม
หมากสว่างกับหมากขาม พี่น้องเอ้ย มันสุกไปไหม ว่าท่านได้สุกตัวนี้มันยังแก่นๆ อยู่
เอาหกอันนี้มันบ่แก่นดอกบ่สุกดอก
แม่นบ่
มื้ออื่นจังพากินก็ได้
นี่ยังพาว่าซั่นกินกับข้าว เอากินก่อนหัวหน้าเลยมื้อนี้
หัวหน้านั่น เว้าเลยว่า เว้าพื้นหัวหน้าอยู่เลยนี่
ครับ
เบิดสภาพ
มันเฮ็ดจังได๋ก็บ่ติงอันนี้มันลากขาลงมาก็บ่ติง
เบิดสภาพ หัวหน้าข่อยเบิดสภาพ จะมาพูด เอาชีวิตรอดลงมาก็ว่าบุญ หัวหน้าข่อยเบิดสภาพ
อิหยัง
ไก่อีสาม
โอ้ย ไก่ KFC ไก่บัก KFC หาแจกก็บ่
เอา เจ้าคือบ่ออกนี่แม่ เจ้าสิจ่งไว้เฮ็ดหยัง
ฮะ ข้าถืออันนี้อยู่
จ่งไว้ทำไมเนี่ย ป้าด พี่แม่อันเลียอยู่พี่แม่
ฮะ
ตอนนี้น้ำจิ้มมันเป็น
โอ้ยจากมีบักเขียกับอันนี้เนาะ
เนาะ
บักตัวผู้เนี่ยไหม พอพญาเอาไปกินมาแล้ว
แต่มันพอพญาเรากินเบิดล่ะเพราะว่าเรากินน้ำก้นหมูดีเราก็สิแซ่บนัวในหัวใจเนาะ ป้าแจ่วมันเป็นตาแซ่บ
ครับครับ ข้าวฮ้อนๆพอดีเลยบาดนี้
รุ่นหนึ่งเขาไม่
ก็ได้
ข้าวมันไก่ข้าวมันทอดพี่น้อง
นั่นมาเอาใส่น้ำซุปด้วยนะเอาถ้วยใบนั้นมาใส่น้ำซุป
น้ำเพิ่นไม่ล้างหรอกน้ำเต็มคู่น้ำมีคู่มีเด้อ
แม่ อันนั้นมันบ่มีก็ย่างไปขอล้างอยู่อ่างเจ้า
จนบ่แพงดอก
นี่อยู่กูกับแม่
อาบน้ำแล้วกินข้าว
ใส่น้ำซุปมันยังได้สด
หัวไฟเขาคือบ่เปิดในอีเมล
เปิดเดียวกันได้ยังมาล้างจาน
มันเป็นลายตาเนาะ
นี่แน่ เนี่ย
ไล่ตาน้ำพยาบังแล้วหัวหนังหัวหลัง
ตำรวจไม่โคตร อันครูบาคืออยู่ขวดมาบ่
มาเห็นบ่
มันก็เราก็ว่าสิมา
ไผ
คุณต้น คุณต้นมาบ่
บ่แขกมาบอกข่อยนอน ตื่นบางแรงพุ่นนะ
คน
มื้ออื่นเดี๋ยวค่อยสิไปอยู่พระประแดงว่าซั่น แม่ข่อยนอนหอก็ตื่นบางแรงเดี๋ยวก็ไปบ่ทัน มีหลาย
ขอบคุณขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาป้าดคนหลายหลายจังหวะเนาะ
แม่น
เล่นให้คนก็หลาย ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับที่ให้ความรักความแพง
แม
ขอบคุณมาแนะนำใจของพี่เอก ให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮา
แม่นขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณพี่เอกนะพ่อเนาะ
แม่ลำเภาก็ได้น้ำเราอยู่200
โอ้
เอามาให้บางออกจาก
อิหยังป่ะ
โอ้ใส่ไฟ
ครับครับ ไม่ได้จะเอาสายไฟ ขอบคุณเพิ่นฝาก
แล้วก็
มาแนะนำใจมาให้อาจารย์ตายนะแม่ลำเภาผมเหลียวบ่เห็นพี่น้องผมเหลี่ยมตา เอาหน้าออกจากอันนั้นก็บ่ได้มันเหลี่ยมตา
เพิ่นนั่นมันฝากขึ้นให้อาจารย์ใต้เทื่อละ100 สองเที่ยได้200
ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับ มื้อแลงเขาพ้อกันอยู่สามแยกพระประแดงมาส่งทางหมอลำกลับบ้านนี่เด้อพี่น้องเอ้ยหมอลำออกจากทางไปบ้านนี่ <laughs> เนื่องจากว่าหมอลำนอนหลับ ผู้ที่จะพาไปคืออีพอโซเฟอร์เนาะพ่อเนาะเนาะพ่อแม่นบ่พ่อ <laughs> ครับ มาส่งทางหมอลำกลับบ้าน อีกโดนเติบอยู่ค่อยสิได้เข้ามา สิกลับเป็นโต้ลมหนาวบ้านเฮาพี่น้องบ้านนี่นะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศทั้งโต้ลมหนาวมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นะครับ
อันนี้ก็เอาใส่ดิเนี่ย
เออแก้วมันน่ะ
เท่ของผมมันหวานมันแซ่บเลยครับบ่ใช่บ่แซ่บเลย
เนาะถ้าอันนี้ก็ใส่แล้วนี่
อันนี้ใส่
โอ้ยมีแต่แนวแจบๆโอ้ร่วมมิตร
มันสิเข้มบ่เนี่ยเอาลงเลย
ซิมซะกัน
จะปูดเด้อ นี่แน่
ถ้าพี่น้อง
เป็นแต่เข้มแต่บัดนี้
ถ้าพี่น้องเขากินข้าวเดึกครับ
เอาเลิกกำไดกินยามนั้นยายจะว่าอยู่หั่น แต่ตอนพักกันมีแต่พูนวัน
บ่กินก็บ่ได้บ่กินมันก็หิวพี่น้อง หิว ทั้งกินทั้งเปล่าทั้งหยัง
ถ้ามันหนาข่อย หาวคักหาวเนี่ยข่อยหัวแล้วสิตาย
ยังว่ายังคนมามีบ่ไอ้ ยังเพิ่นน่ะ
เพิ่นเปลี่ยนไปได้มื้อเนี่ย
หาวแฮง
สงสัยไปกินเครือเขาหลงมาแล้วเด้อบัดเนี่ย
เครือเขาหลงมา
กินน้ำต้มเครือเขาหลง
เบิด48เที่ยวว่าซั่น
ปาดโธ่ ปาดทำไมปวดแต่ว่าไปกินเครือเขาหลงมา
ร้านนั้น เราเคยทำงานอยู่นี่แกเก่าแล้ว หมู่พวกเพื่อนฝูงเก่าเรา
เราเลยไปกินน้ำต้มเครือเขาหลง โอ้ยมันเป็นจะกินตัวน้ำต้มเครือเขาหลงเนี่ย
แล้ว เฮ้ยเหมือนแห้ง
ทำไมเจ้าของบ่ได้กินข้าวนำหมู่
เอายังให้กัน
คันเป็นงานจอดแจ้งคือเดี๋ยวว่า
งามใช่นะพ่อ
งานบ่ตอบแจ้งดอกเอาดอก วิวก็เลยเอานมเปรี้ยวมาให้กิน เอาผสมน้ำ อิหยังเกี่ยวๆ คาราฟิล
โอ้คลอโรฟิล ให้กันกิน
ก็เลยช่วงขึ้นไป ได้ในจังนั้น
เว้ยมันบ่เป็นตะกินตัวนี้น้ำต้มเครือเขาหลงนี่
แม่น หัวหน้าเขาเบิดสภาพเบิดนะ เบิดสภาพคัก
ที่มึงอย่าบาดบ่ แซ่บเลย มันมีแต่แนวแซ่บๆ บัด
มันโดนมาคุ้มกอดตะข่อยเนาะ
ฮะ
มาคุ้มกอดตะข่อยเนาะ
ห่วย มอบหมายหน้าที่ให้ไปแล้วคุ้มกอดอย่างเดียวตัวนี้
คุ้มกอดอย่างเดียว
อิหยังวะ อดอวดได้เว้นพุ่น ไม่ใต้ข่อยว่า
กอดผู้ใดดอกกอดผู้นี้ก็เสียงว่า มึงเอานะเอกเอ้ยซั่นดอกมึงเอาซั่นดอกมึงเอาพ่อพญา มึงเด้อซั่นดอก
เขาสิได้ไปกินน้ำต้มเครือเขาหลงอยู่ซั่นนะ ก็ยังจะไปหาลอกกอดปืน
แล้วก็อยากหัว
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่เนาะพ่อเนาะ
แซ่บอยู่
ข่อยม่วนนะ
ม่วน
ข่อยม่วนยังเลย มึงกินดีกว่าบ่
กับผู้ใดบอกเงินมาแถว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 เฮาได้ผู้ละร้อยละร้อยเจ้า
ขอบคุณ
โอ้ยนั่นอันที่เราย่างไก่เฮา
ตัวนั้นปั๊บขึ้นไปแล้ว
แม่น
ฮะ
ที่เฮาเราจัดเฮาแม่ลำเอิ้นหยังก็ปุกลุกแม่ลำเบ้า
เออเออเออ
ขึ้นมาตั้งนาน
แห้งมันบ่
เออพยายามเอาแห้งกันล่ะขึ้นมาตั้งหัน
ขึ้นมาตั้งนานได้เท่าบ่แม่นจัดหมู่ได้ผู้ละได้ผู้ละ20 บาทได้หกเที่ย
ได้หกเที่ย
เป็นได้ผู้ละร้อยเจ้า
ขอบคุณอ้ายชายเด้อ
มีผู้นี้ละฟังดนตรีเป็น
นั่นเห็นบ่ผมว่าผมสิว่าอยู่ เราม่วนกว่าหมู่ได้
เราบ่
เรามวน
แล้ว
ฝากเลย
นะ
เราบ่ฝากเราขึ้นมากับมือเลย
ม่วน
เราเหมือนมากับมือเลย
ก็เล็งย่างขามมาล่ำเยอะๆมาหานะคนจี
ได้เราคือกัน
มีผู้นี้แหละครับไปอีก
อืม
แม่นพ้าวอีหนาวที่ก็ห้องอีกเด้
อืมให้อ้ายใต้ตัวมันเราลำเรื่อยๆเด้อนะครับทำมา
งานผู้เป็น
ความหักความแพง
ค้าขึ้น
จะมาภาคครึ่ง
ความหักความแพง
เอา เริ่มยำซาลงแล้วบัดนี้พี่น้องสดแจ้งกันด่วน
ว่าถึงบ่ใส่ซ้อนนี่ก่อนสิใส่จักบาทกันบ่
ใช่ใช่แซ่บอยู่
ผมสดบ่ได้ตัวพ่อผมสมัครให้มองเว้นผมสมัครกัน
มันคือบ่สมัคร
โอ้ยเนาะ
โอ้ยน้ำซุปกับแม่นหอนๆคือสิแซ่บเนาะ
แม่น
มัน
น้ำซุปมันบ่ฮ้อนแต่ว่ามันแซ่บ
นัวอยู่
อืม
พี่แอดคือว่าสิมาผู้นี้ พี่แอดคือว่าสิมาก็บ่เห็นมา
ไม่เห็นบ่โอ้แสดงว่าเรานอน
บ่เห็นกันมากับแสดงว่าเราบ่ทักซื่อ
คนมันหลายบ่เห็นกันบูเข้ามาบ่ได้
ได้ยินเราตอบคำถามเด้อพี่แอดเด้อ ตอบคำถามเนี่ย
อืม กินให้เบิดเด้อพ่อเด้อให้สมแก่งเขาเด้ข้าสันมันบ่สมศักดิ์ศรี
ลองไปแล้วก็คุยเอา
เกี่ยงสมซื่อพี่น้องไป เกี่ยงสมซื่อไม่ยังก่อว่ายังก่อว่าไง
ผู้เฒ่าว่า ฝนสิดีบ่ดีให้เบิ่งมักเกี้ยมักกี้กล้วย แม่นดีเด้ยัน คันฝนตกเป็นช่วงเป็นช่วงเนี่ยมันสิมีปุ่มนี่ปุ่มนี่ขึ้นไปปีนี้มักกี้กล้วยอยู่สุดท้ายหมู่จะมันดกดีครับถ้าฝนเนี่ย
มันยิ่ง
แค่นี้เป็นปุ่มเลยมากิน
โอ้ย
กินให้เบิดเลยเนี่ยแต่ว่าเขาเกือบเบิดแล้วพี่น้อง
เขาเจ้าวางสิแหละก็เหม็นมา
เออว่า
บ่หาแต่เราเว้า
เออ
ก็ยินิ่งหน่องน่ะ
เห็นหน้าเต็มเลย
เปิดขึ้นพ่อหน้าเราข่อยหัวโลด บ่หาแต่เว้าดอกพ่อนิ่งหน่องเอ้ยเราเห็นหน้าเจ้าข่อยหัวไปตายแล้ว
ขันไปได้แรงมันแมวก็เปิ้นนี่เรียนหมากที่กล้วยมันสิบ่หมากเลย มีแต่ไหนมือไปมืองอๆเสียมือปีนั่นล่ะแรง ขันมันสิถิ่มช่วงอยู่วางเคิงก็ไปมีบหน่วยอยู่ไป ขันแรงก็แรงแรงเคิงเด้
อืม
มันแมวก็บ่นี่ดี
แต่ว่าอันนี้นั่นที่กินเบิดอยืนบ่เนี่ย
มือแต่แนวว่า
หมากที่กล้วยปีนี้ ว่ามันสิกินเบิดยุ่นล่ะแต่ว่า จักสิกินได้ทำได้เอาไว้แต่กินขับรุ่นอีก ตายก่อน
ขอบคุณของฝากของตอนพี่น้องเฮานะครับคลิปนี้พาพี่น้องเฮากินข้าวเด้อ พี่น้องเฮาว่าผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บให้เบิ่งคลิป
เนี่ยมึงมันนึงมาเป็นหมากละมุดเลยนี่ เห็นตัวน้อยตึงๆเนี่ยมันก็ต่างว่าเป็น
เอาหนัว ขนมไข่
อันนู้น
ว่ามันไข่กับป้องกันเนี่ยไม่ไก่ หัวหน้าเพิ่นบ่ให้กินไข่ตัวว่าสิว่า เนี่ยมันเป็นแม่ขนมไข่ขนมกล้วย
ขนมกล้วย
ขนมกล้วยขนมไข่แต่บ้านเฮาแต่มันไม่เอิ้นขนมไข่เนาะแต่ว่าเจ้าไม่หยังเราเอิ้นขนมไข่เนาะ
ขนมกล้วย นะครับแม่นนะครับ ครับ แม่น พี่น้องให้ว่าอยู่คันมื้อใดกินข้าวบ่ใช่เปิดเบิ่งคลิปแม่ย
แม่น
ลำเภากับพ่อใหญ่หวังว่าซั่นก็ไม่ดูกับอันหัวหน้าแก๊งเพิ่น
แต่ว่ากันเปิดขึ้นแล้วเขาบ่ได้กินเจ้าก็หัวแล้วอึดแต่แนวมาเว้าสู่หมู่ฟังบ่ซัดอึดแต่สรรหาแนวมาเว้าสู่หมู่ฟัง
ฮะ สมกับหัวหน้าแก๊งอยู่พี่น้องสอกินเรียบเกือบเบิดครับพี่น้องอันนี้ให้พ่อหวังเป็นผู้จัดการ
อีกสักครู่
อีกสักครู่บ่เหลือ <laughs> อีกสักครู่ หิวแฮงแล้วมากินช้างมันเป็นโต <laughs> ฟ้าวแฮงแล้ว เอ้า ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวัน
เห็นเขาเจ้าเด้ดอกกุหลาบ ซาบลาซาบลายุ่นหนาหนาหันมันคุยกับปลาแดกบองคือแซ่บแต่เนาะ <laughs> อยากเข้าไหม
ขอบคุณ
กินข้าวกับลาบหมูตั้งแต่เว้นๆ แต่บ่าย 4 โมงเนาะ
ขอบคุณเข้ามาก็แม่พี่น้องเฮานะครับ นี่มอบมาช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขูสุคน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขูสุคน โชคหมานร่ำร่ำรวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
กับปลายี่ก้อย
กินข้าวกับหมากขี้กล้วยกันมันแซ่บแต่กัน
เอาลองมึงดูจ้ะนะ
เอาปิด
นี่แน่
นี่แน่
เอาอีกเนี่ย